ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานนะครับ โปรเกม Delta Force ของค่าย Garena นะครับ ซึ่งโปรเกมนี้นะครับจะเป็นของเว็บ MyCheat นะครับผม ก็เข้ามาขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราสมัครสมาชิกให้เรียบร้อยไว้นะครับผมอ่าแต่ผมเนี่ยสมัครเอาไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าเลยนะครับ อ่ะเมื่อเราพิมพ์รหัสเสร็จแล้วอ่ะเข้าสู่ระบบมานะครับอ่าหน้าแรกเนี่ยให้มันมันจะมีโชว์นะครับว่ามีโปรเกมอะไรบ้าง ก็ดูสถานะได้นะครับ ตรงนี้ว่าใช้ได้หรือเปล่าหรือไม่ได้นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ คลิกเข้ามาที่เติมเงิน True Money นะครับผม ก็เว็บนี้ก็จะรับเติมเงินเป็น True Money แล้วก็ซองอันนี้นะครับซอง True Money Wallet Gift นะครับผม จะมีสองจะมีการสองวิธีนะครับ การเติมเงิน แล้วก็เมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ เราจะได้ point มาตรงนี้ อ่ะพอเราได้ point มาเสร็จปุ๊บเราให้ให้มากดตรงเช่าโปรแกรมนะครับ ก็เลือกโปรที่เราต้องการจะเช่าเลยครับผมนี่มันก็จะมีโปร อ่า เอส เอฟ นะครับ พี บี แจกฟรี แต่ว่าตอนนี้กำลังปรับปรุงอยู่ครับ เอส เอฟ แบบ private นะครับ คือเป็นไฟล์ส่วนตัวไม่โดนแบนนะครับ ต้องติดต่อแฟนเพจเท่านั้นนะครับผม แล้วก็ Delta Force นะครับ Delta Force จะเป็น แปด ชั่วโมง ห้าสิบ บาทนะครับผม นี่เกม Dead by Overwatch Arena Breakout Marvel Rivals ก็กำลังมาครับ SCUM ก็มีครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเล่นโปรแกรมของ Delta Force นะครับผม ก็ ถ้าใครยังไม่มีนะครับไปกดเช่าโปรไปเลย เมื่อกดเช่าโปรไปแล้วนะครับ ให้มาคลิกดาวน์โหลดนะครับ คลิกดาวน์โหลดอ่ะแล้วก็คลิกตรงนี้นะครับ ลิงก์หลักมันจะดาวน์โหลดมาให้ แต่ถ้าสำหรับใครที่แบบดาวน์โหลดอะไรไม่ได้นะครับ ให้ปิดแอนตี้ไวรัสนะครับ ก่อนโหลด หรือว่าถ้าแบบเมนูไม่ขึ้น หรือว่าเปิดโปรแกรมไม่ได้นะครับ ให้มาดูตรงนี้นะครับ คลิกไปเลยครับ ตรงนี้ จะเป็นวิธีการแก้ไขนะครับอ่าซึ่งผม ได้โหลดตัวโปรมาแล้วนะครับ นี่คือตัวนี้ครับผม อ่าโปรนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ให้เรากดคลิกขวาแล้ว run admin ไปเลยครับ อ่าเมื่อเรา run admin มาแล้วนะครับ มันจะให้เลือกนะครับว่า อ่าเราจะเล่นโปรเกมอะไรนะครับ นี่ รหัสก็คือรหัสเดียวกับในเว็บนะครับ เอามาล็อกอินอ่าเลือกเกมนี้นะครับ แล้วก็ กดล็อกอินแล้วก็กดเริ่มเกมได้เลย แต่อันนี้ผมจะขอปิดโปรแกรมอัดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่า แต่ตัวโปรเนี่ยมันจะมีฟังก์ชันการถ่ายคลิปกันดูจอด้วยนะครับ ก็ถ้าเราเปิดโปรแกรมอัดคลิปเนี่ยโปรจะไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัดเข้าไปในเกมให้ดูกันเลยนะครับ คือวิธีการใช้ง่ายๆครับ กดล็อกอินแล้วก็กดเปิดเข้าเกมได้เลยครับ แต่ว่าผมจะไม่เปิดให้ดูนะครับ เพราะว่า โปรแกรมอัดคลิปมันจะตัดไปครับผม อ่าตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ผมกดโอเคในหน้าล็อบบี้ไปแล้วนะครับ ตัวโปรหน้าต่างจะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครจะอัดคลิปหรืออะไรยังไงให้กดปิดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ก็ ถ้าใครไม่ถนัดภาษาอังกฤษก็กดปรับได้ครับ กดตรงคำว่า อี เอ็น เนี่ยครับ อ่ะ สำหรับการแนะนำ เอ่อ ว่าเปิดตัวไหนบ้างนะครับ สำหรับผมนะ ผมจะเปิดชื่อผู้เล่นแล้วก็ กรอบผู้เล่นนะครับผม แล้วก็ เป็นเส้นทางผู้เล่น แล้วก็หลอดเลือดผู้เล่นหลอดเกาะ อ่า ระยะการมองประมาณ ประมาณ สามร้อย กว่าครับ แล้วก็เป็นตรวจสอบกำแพงด้วยนะครับ ว่าตัวไหน อ่า อยู่หลังอยู่หน้ากำแพงเปิดไว้ด้วย แล้วก็ติ๊กคำว่าแสดง แสดงศัตรูเท่านั้นนะครับ ไม่งั้นมันจะ เปิด อี เอส พี ทั้งศัตรูแล้วก็ ทีมของเราเลยนะครับผม ไอเทมนี้ไม่ต้อง อ่า ไปเปิดมันนะครับ แล้วก็ล็อกเป้าผมจะเลือกเป็นล็อกคอนะครับ ล็อกตรงคอแล้วก็ ความเร็วเนี่ยผมจะปรับประมาณ เจ็ด ครับ อ่า ปุ่มล็อกผมก็ใช้ชิปครับผม แค่นี้ครับ วิธีการปรับก็ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นในเกมให้ดูกันเลยนะครับ
Let's go. Let's go. On gang. Uh, go. Bitch, you know that.
Laser out of spaceship.
On go. She freestyle shit. Uh. S R P City. Uh, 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 go. Go.
Crucial eight oh eight.
Uh. We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแว้งกันและพวกกูยังคง
Uh,
run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม
ทำกันที่เดิม
แต่พวกมึงคงต้อง back กลับพวกมึงคง back กลับมองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป เอส อาร์ พี ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป I show you trap พวกกูใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะแต่พวกมึงมองว่ากูแปลก และกูยังหาเงินกันจริงจัง เพื่อจะมาทำให้พวกกูมีแดก และอยู่ในห้องพวกกูยังคง blunt I sipping on drag เปลี่ยนในหัวกลายเป็น plan and เอส อาร์ พี มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้น และมึงทับที่กู I told you gonna bang We on the way มากับพี่กู มึงยังคงทำเหมือนว่ามึง try นะพี่กูอ่ะสองปีที่กูยังคงเดินทำกันที่เดิมบอกให้พวกมึงไปเลื่อนดูอ่ะมึงพูดเข้าตัวเองก็คงเพลินก็เบลอเอามาแผนนั่นมันเลื่อนมึงไม่ใช่กูอ่ะ Smoky excited กับเพื่อนและมึงคงจะมีเรื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องกูอ่ะ and กูเห็นลู bitch กันนะโทและพวกกูอยากจะโต และกูยังคงต้อง go กันอีก และกูเห็นลู bitch กันนะโมและพวกกูยังต้องโชว์ and I wanna show you อีก และพี่กูพูดแล้วเวียนโพหรือว่าเพลงกูตอบโจทย์ฮะฮะ
No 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 bro.
ฮ่า We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแว้งกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back กลับพวกมึงคง back กลับมองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป เอส อาร์ พี ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป Let's go go let go go go, let go, let go, uh, go, uh, uh, go, uh, uh, to S R P City, uh, on gang, you know the fuck, you know the fuck, you know the fuck, on gang. Let's go. Let's go. On gang. Uh, go. Bitch, you know that.
Laser out of spaceship.
On go. She freestyle shit. Uh. S R P City. Uh, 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 uh. Go. Go.
Crucial eight oh eight.
Uh.
<laughs>
We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแหวงกับและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back up พวกมึงคง back up มองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป I show you trap พวกกูใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะแต่พวกมึงมองว่ากูแปลก และกูยังหาเงินกันจริงจัง เพื่อจะมาทำให้พวกกูมีแดก และอยู่ในห้องพวกกูยังคง blunt I sipping on drink เปลี่ยนในหัวกลายเป็น plan and S R P มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้น และมึงทับที่กู I told you gonna bang We on the way มากับพี่กู มึงยังคงทำเหมือนว่ามึง try นะพี่กูอ่ะสองปีที่กูยังคงเดินทำกันที่เดิมบอกให้พวกมึงไปเลื่อนดูอ่ะมึงพูดเข้าตัวเองก็คงเพลินอ่ะก็เบลอเอามาแผนนั่นมันเลื่อนมึงไม่ใช่กูอ่ะ Smoking excited กับเพื่อนและมึงคงจะมีเรื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องกูอ่ะ and กูเห็นลู bitch กันนะโทและพวกกูอยากจะโต และกูยังคงต้อง go กันอีก และกูเห็นลู bitch กันนะโมและพวกกูยังต้องโชว์ and I wanna show you อีกและพี่กูพูดแล้วเวียนโพหรือว่าเพลงกูตอบโจทย์ฮะฮะ No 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 bro. ฮ่า We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแหวงกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิมแต่พวกมึงคงต้อง back up พวกมึงคง back up มองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป Let's go go let go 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 let go let go uh go uh uh go uh uh to S R P City uh on gang you know the fuck you know the fuck you know the fuck on gang.
Let's go. Let's go. On gang. Uh, go. You know that.
Laser out of spaceship.
On go. She freestyle shit. Uh. S R P City. Uh, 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 uh. Go. Go.
Crucial eight oh eight.
Uh.
<laughs>
We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแหวงกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back กลับพวกมึงคง back กลับมองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป I show you trap พวกกูใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะแต่พวกมึงมองว่ากูแปลก และกูยังหาเงินกันจริงจัง เพื่อจะมาทำให้พวกกูมีแดก และอยู่ในห้องพวกกูยังคง blunt I sipping on drag เปลี่ยนในหัวกลายเป็น plan and S R P มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้น และมึงทับที่กู I told you gonna back We on the way มากับพี่กู มึงยังคงทำเหมือนว่ามึง try นะพี่กูอ่ะสองปีที่กูยังคงเดินทำกันที่เดิมบอกให้พวกมึงไปเลื่อนดูอ่ะมึงพูดเข้าตัวเองก็คงเพลินก็เบลอเอามาแผนนั่นมันเลื่อนมึงไม่ใช่กูอ่ะ Smoking เอสไอดีกับเพื่อนและมึงคงจะมีเรื่อง แต่ไม่ใช่เรื่องกูอ่ะ Let's go เห็นลูก bitch กันนะโทและพวกกูอยากจะโต และกูยังคงต้อง go กันอีก และกูเห็นลูก bitch กันนะโมและพวกกูยังต้องโชว์ And I wanna show you อีก และพี่กูพูดแล้วเวียนโพหรือว่าเพลงกูตอบโจทย์ฮะฮะ No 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 bro. We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแหวงกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back กลับพวกมึงคง back กลับมองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป Let's go go let go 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 let go let go uh go uh uh go uh uh to S R P City uh on gang you know the fuck you know the fuck you know the fuck on gang. Let's go. Let's go. On gang. Uh, go. You know that.
Laser out of spaceship.
On go. She freestyle shit. Uh. S R P City.
Uh, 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 go go
Crucial eight oh eight.
uh. We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแว้งกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back up พวกมึงคง back up มองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด Baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป I show you trap พวกกูใช้ชีวิตกันจริงๆอ่ะแต่พวกมึงมองว่ากูแปลกและกูยังหาเงินกันจริงจังเพื่อจะมาทำให้พวกกูมีแดกและอยู่ในห้องพวกกูยังคง blunt I sipping on drag เปลี่ยนในหัวกลายเป็น plan and S R P มึงไม่ควรอยู่ตรงนั้นและมึงทับที่กู I told you gonna bang We on the way มากับพี่กูมึงยังคงทำเหมือนว่ามึง try นะพี่กูอ่ะสองปีที่กูยังคงเดินทำกันที่เดิมบอกให้พวกมึงไปเลื่อนดูอ่ะมึงพูดเข้าตัวเองก็คงเพลินก็เบลอเอามาแผนนั่นมันเลื่อนมึงไม่ใช่กูอ่ะ Smoking excited กับเพื่อนและมึงคงจะมีเรื่องแต่ไม่ใช่เรื่องกูอ่ะ And กูเห็นลู bitch กันนะโทและพวกกูอยากจะโตและกูยังคงต้อง go กันอีกและกูเห็นลู bitch กันนะโมและพวกกูยังต้องโชว์ and I wanna show you อีกและพี่กูพูดละเวียนโพหรือว่าเพลงกูตอบโจทย์ฮะฮะ
No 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 bro.
We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแว้งกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back up พวกมึงคง back up มองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด Baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป Let's go go let go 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 let go let go uh go uh uh go uh uh to S R P City uh on gang you know the fuck you know the fuck you know the fuck on gang. Let's go Let's go on gang uh go you know that
Laser out of
on go she freestyle shit uh S R P City uh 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 go go
Crucial eight oh eight.
uh We on the way แต่กูเห็นว่าพวกมึงอยู่กับที่และนิสัยของพวกมึงยังคงแว้งกันและพวกกูยังคง run อยู่กับพี่และกูเดินกันจริงๆ and ในเกมนี้มึงแพ้หนัก bitch แพ้กันจริงจังกูเห็นมึงยังคงแซไม่ดิด real แต่พวกมึงยังคง cap จัด and you bitch you know that ว่าพวกกูยังคงทำกันที่เดิม แต่พวกมึงคงต้อง back up พวกมึงคง back up มองแทบไม่เห็นหรือว่าตากูมันลายพอมันขึ้นเพราะว่ากูไม่โคตรแพ้จัด Baby girl บอกว่าแก้วกูมัน dirt เกินไปหรือว่าเธอคงชอบกูที่กู trap จัดและคำตอบของพวกมึงคงจะแรดเกินไป S R P ราเราพวกกู trap เตือนใจเอาละออฟคงไม่ไหวเพราะกู trap เกินไป I show you trap พวกกูใช้ชีวิตกันจริงๆแต่พวกมึงมองว่ากูแปลกและกูยังหาเงินกันจริงจัง